การใช้แปลงเก่ากลับมาปลูกผักอีก หรือว่าปลูกผักผ่านไปในรอบหนึ่ง เฮาจะกลับมาใช้ใหม่อีก บางเทื่อก็อาจจะเจอปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เจอปัญหาของเชื้อโรคเชื้อรา โดยเฉพาะการปลูกแบบบ่ได้ตากดินจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพรื้อคะน้าขายออกไปหมดแล้ว เตรียมดินสิเอาไอ้ผักคะน้าตัวนี้ลงจ้ะพี่น้องนี่ แม่ลำไพจะเอาคะน้าเคลลง แม่ลำไพจะเอาคะน้าเคลลง ตรงนี้แม่ลำไพเอาลงแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เอาลงแล้ว ตัวนี้เอาลงดินแล้ว ให้เพิ่นอยู่ในดินดีกว่าจ้ะ เพิ่นจะอยู่ได้โดน เพราะว่าเพิ่นเป็นผักที่ว่าอยู่ได้โดน อายุยืนยาวนาน แล้วก็ราคาค่อนข้างสิดี เฮาต้องดูแลเป็นพิเศษแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ต้องเอาเพิ่นลงดินจะดีกว่าปลูกใส่กระถาง จริงๆ แล้วปลูกใส่กระถางก็ได้ทุกปี แม่ลำไพจะปลูกใส่กระถาง แต่ว่าก็คือ ก็บ่ บอกง่ายๆ ก็คือบ่งาม บ่งาม คือจั่งเฮาเอาลงแปลงใหญ่ หรือว่าเอาลงดินที่ว่ารากเขาได้เดินออกหากินอาหารกว้างๆ ไกลๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เลยอยากให้เพิ่นอยู่ในแปลง เพื่อสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปโดนๆ ยาวๆ นานๆ จ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาลงแปลงใหญ่ พื้นที่กว้าง เพิ่นก็สิสามารถอยู่กับเฮาได้โดน แล้วก็ได้เก็บผลผลิต ได้เก็บขายไปโดนๆ จ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่นำเฮาได้เป็นปี เฮาต้องดูแลเพิ่นเป็นพิเศษ ปลูกเทื่อเดียวสามารถสร้างรายได้ได้เป็นปีจ้ะพี่น้อง ก็แม่นคะน้าเคลนี่ล่ะ แม่ลำไพจะเอาลงแปลง แต่ว่าปัญหาของแปลงสองแปลงหนึ่งที่แม่ลำไพเจอปัญหาก็คือเชื้อโรคเชื้อรา บางเทื่อมันก็อาจจะติดมากับใบไม้ หรือว่ากับดินที่ว่าแม่ลำไพไปเอามาจากข้างบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จากข้างบ้านก็เลยเจอปัญหาของเชื้อรา แต่ก็มีวิธีจ้ะพี่น้อง ก็คือแม่ลำไพก็มีวิธีป้องกันแล้วก็รักษาป้องกัน ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้โอเคกับที่แม่ลำไพเคยใช้มาประจำจ้ะพี่น้อง โดยเฉพาะการปลูกดินที่ว่าเฮาบ่ได้พักดิน คือรื้อผักออกแล้วก็คือปลูกไปเลย ส่วนมากแม่ลำไพจะบ่ค่อยพักดินจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอกจ้ะพี่น้อง กะหล่ำดอก ตัวนี้จะเป็นหอมแขกจ้ะพี่น้อง คอยเก็บใบเขากินไปเรื่อยๆ จ้ะ สำหรับหอมแขก เฮาต้องเก็บใบออกเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง <coughs> บ่ซั้นใบเขาก่องจ้ะพี่น้อง สำหรับหอมแขก ใบเขาก่อง แล้วก็สำหรับผักที่แม่ลำไพปลูกแบบไฮโดรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่ง ก็ถือว่าไปหน้ามาหลังได้จ้ะพี่น้อง สวยอยู่จ้ะ รากเขาเพิ่งเดินจ้ะ รากเขาเพิ่งเดินทะลุลงไปหาน้ำได้จ้ะพี่น้อง ก่อนที่ว่ารากเขาสิเดินทะลุลงไปหาน้ำได้ เฮาก็ต้องรดน้ำให้เขาก่อนจ้ะ ข้างบน <coughs> แต่ว่าบ่ให้น้ำถึงดินจ้ะพี่น้อง บ่ให้น้ำท่วมดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่กล่องโฟมก็สามารถปลูกได้เบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง มีทั้งกระเทียม มีทั้งหอม มีสามชนิดอยู่นำกัน กระถางน้อยๆ ปลูกแบบมัธยัสถ์ประหยัดพื้นที่จ้ะพี่น้อง สำหรับสองแปลงนี้ของแม่ลำไพจะเจอปัญหาจ้ะพี่น้อง เจอปัญหาเชื้อรา เชื้อราขาวจ้ะพี่น้อง เชื้อราขาวแล้วก็สิเฮ็ดให้ผักเฮาเปื่อยจ้ะพี่น้อง ผักเฮาเปื่อยเฮาตุยไปนำเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง อันนี้คือเจอปัญหาเชื้อราขาว แต่ว่าสองแปลงนี้แม่ลำไพสิตากดินไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเจอเชื้อรา เชื้อราเป็นขาวๆ แล้วก็ผักค่อยเปื่อยค่อยตุยไปนำ ให้พี่น้องตากดินไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ตากดินไว้ก่อนจักอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มาโรยด้วย ถ้าพี่น้องมีจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะใส่แปลงนี้จะพิเศษจักหน่อยจ้ะพี่น้อง พิเศษจักหน่อยก็คือ ใส่เป็นขี้เถ้าถ่านนำ แล้วก็ปูนขาวนำจ้ะพี่น้อง แล้วจะเติมสารอาหารโดยการใส่ปุ๋ยคอก เพราะว่าสองแปลงนี้ยังบ่ทันได้เติมปุ๋ยคอกให้จักเทื่อจ้ะพี่น้อง เติมปุ๋ยคอกไปนำ แต่ว่าสำหรับป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา หรือว่าบ่ให้เชื้อโรคเชื้อรากลับคืนมาระบาดอีกก็คือ แม่ลำไพจะใส่เป็นปูนขาวกับไอ้ขี้เถ้าถ่านจ้ะ แปลงนี้เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นขี้เถ้าถ่าน เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ป้องกันหนอนแมลงต่างๆ เพราะว่าสองแปลงนี้ค่อนข้างสิดูแลยากจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสองแปลงนี้บ่เป็นหยัง ผ่านไปจนได้เก็บผักขายหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เติมเพิ่มเข้าไปก็คือแค่แกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาวจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้องใส่ต้องเฮ็ดต้องใส่จ้ะ เพราะว่าเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แม่ลำไพสิเป็นคนชอบป้องกันจ้ะพี่น้อง จะบ่ค่อยชอบแก้ ถ้าแก้แล้วมันยาก แก้ได้จ้ะพี่น้อง แต่มันใช้เวลา แล้วต้นผักเฮาก็ได้ล้างก่อนจ้ะพี่น้อง ต้นผักเฮาเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็สิล้าง เพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตสม่ำเสมอ มาขาดตอนในการเจริญเติบโต เฮาก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้จ้ะ แม่ลำไพสิใส่คะน้าเคลจ้ะ สองแปลงนี้จะใส่คะน้าเคลจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสองแปลงนั้นน่าจะใส่ผักที่ว่าเขาทนต่อโรค คือจะเปลี่ยนมาเป็นเอาผักบุ้งมาใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง จะใส่เป็นผักบุ้งก่อน เพราะว่าผักบุ้งเขาค่อนข้างสิมีภูมิต้านทาน แล้วก็ทนต่อโรคหลายๆ อย่าง แม่ลำไพสิใส่ผักบุ้งไว้ก่อน เอาผักบุ้งออก จั่งค่อยสิเอาสลัดมาใส่จ้ะพี่น้อง สำหรับการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราก็ใส่วิธีนี้เองจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็ใส่วิธีง่ายๆ แบบประหยัด หาซื้อได้ง่ายๆ กิโลละ 10 บาทจ้ะ ปูนขาว สำหรับคลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเอาไปปรับประยุกต์ใช้ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดเจอเชื้อโรคเชื้อรา ปลูกผักในแปลงเก่าเจอเชื้อโรคเชื้อรา โรคเปื่อย โรครากเน่าโคนเน่า ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใส่ได้จ้ะพี่น้อง เอาปูนขาวแล้วก็ขี้เถ้าถ่านมาโรย แล้วก็ถ้าเป็นแปลงเก่าเฮาก็สามารถเติมปุ๋ยคอกลงไป ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็คือปลูกได้จ้ะพี่น้อง ให้เปลี่ยนพันธุ์พืช สมมุติว่าพี่น้องเคยใส่กวางตุ้งมันเป็น ให้เอาผักบุ้งหรือว่าผักชีไทยชีลาวก็ได้จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนสายพันธุ์ของผักมาใส่ ถ้าเฮาใส่สายพันธุ์เดิมก็อาจจะไปเจอเชื้อโรคเชื้อราตัวเก่าจ้ะพี่น้อง ให้เปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยนพันธุ์ผักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้ะพี่น้อง หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ